เฮ้ยเดินไปเดินมาก็หอ
ตอนกล้องคือมันเป็นอย่างนี้
ไปไสน้องบัดนี้
บ่ได้บ่ได้
ย่างมาตั้งแต่พุ่นค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่ติ๋ม
จ้า
จีน่าเลยแล้วอ่ะถ่ายหน่อยค่ะ
ท่านไหนคะโทรศัพท์เครื่องไหนคะ
เปียโทรศัพท์มาเด้อรีบมาไงคือมารีบมา แต่ว่าติดตามตลอดอ่ะ
ใส่เนาะโทรศัพท์ติดไทยมัน
แต่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปต้มรางวัลให้ก็ได้เอาแค่นี้ก็พอเนาะ
ตบแรงเลยเด้อตบแรงนี่
สวัสดีครับ
หูเออสวัสดีครับตบแรงนี่หูอื้อเลยดิ
ติดตามในเพจใน TikTok ในอะไรทุกอย่าง คือชอบน้องมาก
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยววันที่จะอยู่หน้าเวที
จ้า
มาขายของแต่ว่าจะไปต้มนั่นแหละ
จ้า
แต่ว่าเพื่อนก็นั่งกินไม่แม่จะถ่ายให้รีบ
เอิ้นมากกับพ่อมาเนาะแม่
เอิ้นมาก็ไม่มาไม่ได้สนใจเลย
โอ้แม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหน้าเวทีเดี๋ยวเราไลฟ์สดเนาะ
ไปรับมุกกันเลย
ไปรับมุกกันเลย
แม่ต้องไปตบคนที่ไม่มาทาน
ขอบคุณนะคะ
งูแล้วมีงูแล้วลงไป
อันพ่อไปก่อนลาเด้อ ลาก็บ่ฮู้ดอกว่ามื้อใด เว้านี้เว้าเรื่องเบาหวานเด้อจ้ะ
ย่างย่างหาแนวกินพี่น้อง หาพอหยุดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ ฟ้าตลาดเพิ่นเนี้ยกินอะไรด้วยเนี่ย
แนวกินหลายแนวกินหลาย เดี๋ยวรอพ่อหยุดหน่อย
ฟังสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยไก่ อยากมา นี่ไงเจอพี่อ๋องแองแล้วไงไปบอกให้ไปนั่งอยู่ทานมิกไป ไปไปไหมอยู่กับแม่เหรอ โอ้ย ไปจะพาไปดูอะไรไปของเล่นไป
ปลากิ้ว
ปลากิว ปลากิวปลากิว ไข่
ใช้แน่แล้วล่ะ
นะ
หลายยังหาซื้อกับเขาวพี่น้อง
เป็นนางงามนางเบียบใครอยากเป็นไก่
ว่าสิ หาพ่อยุทธ
เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปด้วยค่ะ มือมือ พี่กับแม่ละมั้งนี่รุ่นแม่ ดูลูกสาว
โทรศัพท์คุณแม่มันเป็น
นี่ตัวจริงน่ารักมากเลยเอาถ่ายกับน้องไหมน้องไหม อ่ะอ่ะถ่ายหน่อยเอาประขอเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอประกบนิดนึง อ่ะอ่ะ อ่ะเอายังอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งอ่ะ ก่อนนะ แม่มาด้วยไหมคะเนี่ย เออ น่ารักน่ารัก
แดง
ไม่ได้เหรอคะอ๋ออุ้ยเสียดายจัง
บ่ได้เลยแม่
โอ้แสงไฟแสงไฟ
ไอ้แสงแสง
แสง ย่างหาซื้อกับเขาวแล้วพี่น้องเด้อเดี๋ยวแม่ติ้ง กลับไปหาพ่อยุทธก่อน
แล้วขา มามันเคลียร์ด่าน
พ่อยุทธเข้าไปในนี่ติ <laughs> น้ำหาน้ำหาพ่อยุทธพี่น้อง
อาจารย์อาจารย์จะบอกว่าพี่แซมอ่ะงานพี่อ่ะ
ได้ได้นี่ไม่งานเออดีติดกล้อง
ในหมู่บ้านในชุมชน
ในโอ้ผมตังผมติดมดหมู่บ้านอ่ะ
เออเดี๋ยว
บริษัทรีตรงรีสอร์ทผมก็ไปก็เต่ามา
ไปวิ่งรถสองชั่วโมง
ไม่ได้เกี่ยวทั่วไทย
เหรอ ดี
ก็ไอปีนี่แหละไป
ป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทั่วไทยก็เลยว่าหนองบอลเลยย้ายมาวันที่สามเอสแล้วให้บอสโจก็ซอนุชก็ทำมัน
เวลามีอะไรหงอะไรหายในโดมก็โทรหาพี่แกเลยแกเซ็ตอยู่ที่บ้านจบเลย
เออแล้ว
พี่ก็ก็เอาไว้ที่บ้านที่สำนักงาน
กล้องที่บ้านก็มีแต่ว่าเออรู้แล้ว
แต่แต่อย่างเงี้ยระบบ network อ่ะเราดูแลทางไกลให้ได้ ไม่ใช่เราไม่ต้องไปต่อไฟนะ
ขออนุญาตครับเจ้านายเขาว่าไงอ่ะ
อ้าวลากไปที่เครื่องมันมี
สายมันไม่
เกาเหรอ
มันไกลเกิน
เพราะเพราะตรงนี้มันมันมันพ่วงออกมาเดี๋ยวมันตัดตรงนี้แต่ว่าไปตั้งที่เครื่องเลย
มันไม่ถึงหรอกครับเจ้านาย
เราจะทำ
แม่แม่กำลังมา
ข้าวไอ้ต้มไก่
หืม
ไอ้ต้มไก่
ได้มาแต่ไหนอะ
อือก็ เอฟ ซี แหละมาให้
ป๊าด
น้ำหาเลยดิเนี่ยแล้วก็ฝากอันนี้ของพยุทธอันนี้ของไบเออร์ฝากไปให้ไบเออร์
ของน้องไบเออร์
จ้า
ป๊าดเอาเป็นอย่างแน่ขนมบ่
ขนมเอ่ออะไรวะทำเองเนี่ยเนี่ย
หืม
เฮ็ดเองมาสั่นเออ
เขาบอกว่าแค่นี้เสียบได้
เออเออเออ
ไฟฟ้านี่
สายสึกไม่มีอีกแม่จะลากไปหลังเวที
มันก็มันก็ไกลเกินนะ
เมืองไกลแต่ไฟตัวนี้มันเป็นปลายแอลไงกะว่าจะใช้ตั้งต้น
ร้อยกว่าเมตรอ่ะ
เดี๋ยวให้มันมันแก้ไขดูนี่เออ
ไปไปทางไหนเราข้ามทางนี้บ่ไม่ได้ไปต่อเลยเราก็กลับไปกินข้าว
ได้อะไรได้
ต้มไก่
ต้มไก่กับอะไร
ต้มไก่กับขนม
ไปสัตว์
จะจะไปเอาขนมอีกไหมหรือไม่มีอะไรจะเอา
อยากได้
ปวดขา ลายลายมันอยากหลับหนุ่ม
ไฟลายไฟลายไฟลาย
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
พี่ค่ะดูน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มไปด้วยไหมคะ ถูกมากเลย ถูกกว่าที่อื่นแน่นอนพี่ เจ็ดสิบสองบาทเอง
จ้ามีแล้ว
ซื้ออีกก็ได้ของจำเป็นต้องมี
โอ้ยไปด้วยกันทุกวันอย่าไปซื้ออะไรนะ
ก็นั่นแหละก็ซื้อทุกวันไง
ไปด้วยกันทุกวัน
ขนของมา
คนวันนี้น่าจะเยอะอยู่นะ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสักกันพอกันไม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง